หลายคนที่เพิ่งเข้าวงการ Sim Racing มานะครับ อาจจะเคยได้ยินชื่อของ MOZA Racing อาร์ เก้า กันมาบ้าง สงสัยกันไหมครับว่ามันต่างกับ อาร์ ห้า หรือว่า อาร์ สาม ยังไง ตัวเนี้ยมันเหมาะสมกับใคร เดี๋ยววันนี้จะพามาคุยกันครับว่ารายละเอียดของมันเนี่ยเป็นอย่างไร และคุ้มค่าไหมที่จะซื้อมันเหมาะกับคุณหรือไม่ ถ้าคุณกำลังเปรียบเทียบนะครับระหว่าง MOZA Racing อาร์ เก้า เนี่ยกับตัวที่มันถูกกว่า อย่างเช่น อาร์ สาม หรือว่า อาร์ ห้า เนี่ยแน่นอนครับ ราคาของ MOZA Racing อาร์ เก้า เนี่ยเฉพาะ base มันอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ละ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแค่ base ทำไมราคายังไม่รวมพวง และแป้นเหยียบเลยมันจะคุ้มหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะสิ่งที่ MOZA อาร์ เก้า ให้มาเนี่ยมันไม่ใช่แค่แรงบิด เก้า นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยว่ามันอาจจะเป็นตัว base ที่คุ้มที่สุดในระดับ mid tier ของ Direct Drive นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ พูดถึงเรื่องของ base ของมันเนี่ยความเงียบครับ หลายตัวในตลาดเนี่ยมีพัดลมระบายความร้อนทำให้มันมีเสียงรบกวน แต่ อาร์ เก้า เนี่ยใช้ระบบ Passive Cooling นะครับ ก็คือไม่มีพัดลมแต่ก็ไม่ร้อน ขับนานๆเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นิ่งมาก ข้อต่อมานะครับ ขนาดที่กระทัดรัด base เนี่ยขนาดเล็กมาก จัดวางง่าย ยึดกับโต๊ะก็ได้ ไม่ต้องยึดกับอลูมิเนียมโปรไฟล์ ถ้าโครงสร้างของคุณเนี่ยแข็งแรงพอ อีกอย่างหนึ่งนะครับ งานประกอบชิ้นงานเนี่ยเป็นโลหะแข็งแรงทนทานนะครับ ไม่มีส่วนไหนดูเป็นของเล่นเลยนะเนี่ยเหมาะกับคนที่จะเล่นจริงจังในระยะยาวนะครับ เพราะว่าความแข็งแรงแล้วก็ในเรื่องของวัสดุมันนะเนาะและที่สำคัญครับความลื่นในการขับ หลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่า Direct Drive เนี่ยไม่ได้แรงอย่างเดียวนะ ก็จะมีเรื่องของความลื่นแล้วก็ตอบสนองไวด้วย ที่ไวกว่าระบบอื่นๆ ที่เป็น belt หรืออะไรเงี้ยเยอะครับ อาร์ เก้า เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้คุณเนี่ยสัมผัสถึงประสบการณ์ได้จริงๆ MOZA เนี่ยไม่ได้ขายแค่เฉพาะ base อย่างเดียวนะครับ แต่ Ecosystem ของเขาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าปีนี้ สองพันยี่สิบห้า Ecosystem ของ MOZA เนี่ยดีที่สุดเท่าที่ขายมาแล้วนะครับ ก็คือด้วยระบบของอุปกรณ์เสริมที่สามารถใส่ด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันใส่ด้วยกันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่น high-end เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก้านไฟเลี้ยวนะครับ หรือเป็นแดชบอร์ดอะไรอย่างนี้ อย่างพวงมาลัย อี เอส รุ่นเล็กนะครับ ก็รองรับนะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นโปรเลย แป้นเหยียบนะครับ ก็มีตั้งแต่ เอส อาร์ พี Lite ที่ราคาจับต้องได้นะครับ จนไปถึง ซี อาร์ พี ทู เลย ที่เป็นเน้นการแข่งขันอย่างจริงจังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น H shifter หรือ sequential shifter นะครับ ขนาดเล็กแต่ว่าแน่น หน้าจอเสริมนะครับ ซี เอ็ม ทู Dashboard สวิตช์เสริม Multifunction Stalk ตัวนี้ ซอฟต์แวร์เนี่ย MOZA Pit House ใช้งานง่ายตั้งค่าได้ละเอียดนะครับ และยังอัปเดตบ่อยมากๆเลย แต่อัปเดตบ่อยนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะ เพราะว่าอัปเดตมาเนี่ยก็มีปัญหาบ้างในบางครั้งครับ ผมบอกเลยนะครับว่า MOZA อาร์ เก้า ตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่มันเหมาะกับกลุ่มคนที่แบบนี้ครับ หนึ่งเลย คนที่เริ่มจริงจัง กับ Sim Racing นะครับ หรือคนที่เคยลองระบบอื่นๆมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าต้องการไปต่อ หรือว่าอยากจะไปให้มันสุด คนที่มีพื้นที่พอสมควรนะครับ ไม่ต้องใหญ่แต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ควรเหมาะกับโต๊ะธรรมดาครับ หรือว่าคนที่อยากได้ Ecosystem ที่รองรับการอัปเกรดในอนาคต สำหรับคนที่ลังเลระหว่าง MOZA อาร์ ห้า หรือ อาร์ เก้า นะครับ ต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากได้แค่ระดับเริ่มต้น หรือว่าอยากจะก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า MOZA อาร์ เก้า เนี่ยให้แรงบิดมากพอที่คุณจะใช้ในการแข่งได้ทุกแนวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Drift Circuit ได้หมดเลย เดี๋ยวจะพาไปลองชุดจริงนะครับของต่อกับ GGK Full Cockpit เนี่ย เราจะใช้ MOZA Racing อาร์ เก้า บวกพวงมาลัย อี เอส นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ พี Lite Pedals ครับ มากับเกียร์ GGK เลยตัวนี้ น้ำหนัก Force Feedback เนี่ยจัดเต็มไม่มีกระชากจนหลุดมือเลยครับ แรงที่ส่งมาระหว่างมือเนี่ย มันโค้งมันชัดเจนมากจริงๆครับ โดยเฉพาะตอนเล่นเกมซิมจริงๆเนี่ยอย่าง Assetto Corsa หรือ iRacing นะครับ แน่นอนครับ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ MOZA อาร์ เก้า ก็มีจุดที่ควรรู้ก่อนที่จะตัดสินใจเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Quick Release ของมันเนี่ย ก็คือใช้ได้เฉพาะของ MOZA เท่านั้นเนาะ ไม่รองรับร่วมกับ Thrustmaster Fanatec อะไรอย่างงี้ครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องใช้ MOZA Pit House เท่านั้นนะครับ Ecosystem ปิดเนี่ยหมายความว่าคุณต้องใช้ MOZA ไปยาวๆนะครับ ยกเว้นถ้าแป้นเท้าอยากจะเปลี่ยนหรืออะไร ถ้าเล่นกับ พี ซี เนี่ยสุดท้ายแล้วมันสับกันได้หมดอยู่แล้วครับ โดยรวมแล้วเนี่ย MOZA อาร์ เก้า คือจอยพวงมาลัย Direct Drive ที่เริ่มแล้วก็จบได้ในตัวเดียว สำหรับท่านที่งบถึง คุณไม่ต้องซื้อรุ่นที่ใหญ่ไปกว่านี้ ถ้าคุณไม่ได้แข่ง e-sport หรือจริงจังขนาดนั้นนะครับ แรงตัวนี้แรงพอขนาดเล็ก Ecosystem ของเขา MOZA เนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วเนาะแล้วก็ต่อยอดได้อีกเยอะครับ ถ้าคุณเล่น Sim Racing มาสักพักแล้วเนี่ย อยากได้อะไรที่เหนือกว่า ก็แนะนำว่า อาร์ เก้า ก็คือจุดเปลี่ยนที่ดีนะครับ คุณจะสัมผัสได้ถึงความนิ่ง ความลื่น และการตอบสนองไวระดับมือโปรเลยนะครับ ด้วยราคาที่ไม่ได้เวอร์อย่างที่คิด มาถึงเรื่องราคากันครับ คือลูกค้าทั่วไปจริงๆอะครับ มักจะมองว่า MOZA Racing อาร์ เก้า เนี่ย มันต่างกันเยอะ เพราะว่าเฉพาะแค่ base มันเนี่ย ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทละ ซึ่งหมายความว่า base เปล่าๆเนี่ยราคา หมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้าเป็น อาร์ ห้า เนี่ยคุณได้ครบชุดเลยในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะ แต่ผมจะมีตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งให้ครับหนึ่งเลยก็คือถ้าคุณซื้อเป็น bundle เนาะตัว base เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่พอรวมแป้นเท้าเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ สองหมื่น นิดๆหลักร้อยครับ สองหมื่น กับอีกหลักร้อย ซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณได้แป้นเท้าได้ base แล้วขาดแค่พวงมาลัยซึ่ง ของผมเนี่ยทางร้าน จี จี เค ณ เวลานี้เลยนะ ยังเป็นร้านเดียวอยู่ที่มีขายตัวนี้ ก็คือคุณก็ซื้อมาเป็นตัวนี้ครับ ตัว Quick Release ของมัน แล้วคุณก็เอาพวงมาลัยแบบนี้มาต่อ ซื้อได้ทั่วไปหลักร้อยอ่าพอเอามาต่อกันอย่างเงี้ย หมายความว่าเซตของ อาร์ เก้า เนี่ย คุณจะจบได้ในราคาแค่เพียงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้ อ่า หมายความว่า overall แล้วเนี่ย คุณก็จะได้ราคาที่ต่างกันอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท แต่อย่างเดียวที่ไม่ได้ก็คือตัวปุ่ม อ่า ถ้าคุณซื้อเป็น อาร์ ห้า คุณจะได้อย่างนี้ แต่สังเกตเลยไหมครับ อ่า พวงมาลัยนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยนะ ขนาด สิบ สิบสามจุดห้า นิ้วนี่ของจริงเลยนะ อ่า กับอันนี้ แต่อันนี้จะได้ปุ่มสุดท้ายเล่นได้เหมือนกันแล้วดีกว่าด้วยซ้ำเพราะพวงใหญ่กว่า แรงบิดก็ไม่ต้องกลัวครับ อาร์ เก้า เหลือๆอยู่แล้ว ส่วนตัวมองว่าคุ้มนะครับ และถ้าคุณยังลังเลอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดี ผมก็แนะนำเลยครับ เข้ามาที่หน้าร้านแล้วก็มาลอง test ดู แต่ละตัวเนี่ยมีทุกตัวให้ลอง test จะได้รู้ไปเลยว่าตัวไหนเนี่ยดีกว่ากัน แล้วก็ด้วยราคาที่แตกต่างกันเท่านี้มันคุ้มค่าต่อบาทเนี่ยคุ้มไหม แล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพจของ จี จี เค แล้วก็ YouTube ช่อง GGK Simracing Thailand ด้วยนะครับ